อืม
หนึ่งสอง หนึ่ง
ประเพณีอีสานเนี่ยหักแพงแก่นแต่ข้าวหลังเด้เนาะสืบสานต่อในอีสานฮีตสิบสองข้องเอาไว้บ่ได้ป่าลืมถิ่มประเพณียังคือเก่าหักษามาแต่ก่อนปุ่นวัฒนธรรมเจ้ายังส่งเสริมอยู่เด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พวกดิฉันคณะสรภัญญะสถิตธรรมเสียงทอง เอา มาจากบ้านด่านตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร มื้อนี้จะมาขับร้องสรภัญญะ ในบทก่อนสรรเสริญบารมีหลวงปู่มั่น
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เชิญฟังท่านทั้งหลาย ฟัง บรรยายสารพัน พระวาทหลวงปู่มั่น เทราจารย์วิปัสสนา ชาวไทยต่างน้อมโน้ม ทั้งเคารพและบูชา ชาวโลกเห็นคุณค่า ผู้นำพา ความรุ่งเรือง ในยุคกึ่งพุทธกาล ท่านสืบสานให้ผู้เฟือง ทำมา ให้เป็นเครื่อง ประเทืองใจ ให้มวลชน ครบรอบร้อยห้าสิบปี ใน การนี้เป็นมงคล ชาวไทยใจสุขล้น ทั่วทาราดนต่างเปล่งปี สห ประชาชาติ ได้ ประกาศคุณความดี ซึ่งอันสารชี วิ ตมอบไว้ในทางธรรม สอนมวลมนุษย์ ใน โลกา ให้พ้นกรรม บาปเวรที่เคยทำ ลดละเลิกเบิกใบบุญ สาขา สันติภาพ ทำคำสาปก็เกื้อหนุน จารึกถึงพระคุณ พันร้อยเท้าพันทวี ต่อไป จะขอกล่าว ถึงเรื่องราวพระเมธี วันพฤหัสบดี ที่ยี่สิบเดือนมกราคม พศ สองสี่หนึ่งสาม ตามประวัติที่อ้างมา ท่านเกิดเป็นลูกชาวนา อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล บวชตอนอายุสิบห้า ลาสิกขา เพราะความจน อายุสิบเจ็ดผ่านพ้น ด้วยเหตุผล ของบิดา ต่อมา อีกห้าปี บารมี ได้นำพา สิบสองมิถุนา สองสี่สามหกบว ชอีกที อายุ ยี่สิบสอง วัดสีทองเมืองราชธานี หลวงปู่เสาเป็นผู้ชี้ ที่วัดเรียบทางวิปัสสนา ไปอยู่วัดปทุมวนาราม เมื่อ ถึงยามตามไปหา เพื่อแสดงธรรมเทศนา พระอุปาลีคุณูปมาจารย์ จากนั้นปฏิบัติ ให้ แจ้งชัดเรื่องกรรมฐาน อาเขาทำถูกสถาน ที่ข้าจารย์อีสานเหนือ อุดงไปลาวพม่า ข้า สิจานุสิทธิ์มาเพื่อ ที่ตามด้วยความเชื่อ และเลื่อมใส ใจ ศรัทธา ต่อมา จะเดินในธรรม เพราะน้อมนำคำสอนมา สมาธิภาวนา ผู้คนศรัทธา ทั่วฟ้า เมืองไทย ต่างชาติก็เรื่องลือ เพราะ ท่านคืออาจารย์ใหญ่ ผลงานมีมากมาย ท่านทั้งหลายคงรู้ดี ถึงวัยแก่ชรา อายุพรรษา ห้าสิบเจ็ดปี จึงหยุดทำหน้าที่ วัดป่าหนองผือนา นาย อำเภอพนานิคม สร้างสร้างอบรมศิษย์มากมาย สกลนครชื่อเสียงไกล คนทั้งหลายต่างรู้จัก ถึงคราววาระสุดท้าย หลวงปู่ได้ อาพาธนา ความตายไม่เว้นว่าง หลวงปู่จากพวกเราไป สิบเอ็ดพฤศจิกา ปวงประชาโศกเศร้าใจ สูญเสีย ทางยิ่งใหญ่ ในพศ สองสี่เก้าสอง ประชุมเพลิงสรีระสังขาร บูรพาจารย์ตามคันลอง รู้เหมือนอธิษฐานของ หลวงปู่มันท่านเก็บไว้ ที่วัดป่าสุทธาวา ตามมนทางเชิงชุมสุดท้าย สิริรวมอายุได้ แปดสิบปี ที่ควรรู้ ขอเชิญพว กเรามา เร่งสืบสานและเชิดชู สาธุดีหลวงปู่มัน ผู้มีคุณต่อโลกของเรา สาธุดีหลวงปู่มัน ผู้มีคุณต่อโลกของเรา ก่อนจากลาส่งท้ายด้วยคำกลอน ฝากใจให้พี่น้อง พ่อและแม่ให้ช่วยเชียร์ ให้คิดฮอดไปทางข่าวเบิ่งแหน่ ไปเลิงอย่าลืมแว บ้านสรพัน มีงานใดอย่าสิลืมประสาน ส่งข่าวไปถึงบ้าน ให้เอิ้นมาช่วยงาน คนบ้านด่านเลิงนกทายโสธร สถิตธรรมเสียงทอง ให้ทุกท่านจงจดจำ ไปกราบไหว้ หลวงปู่พระสำคัญ ปู่ทองรวยเลิศล้ำ พระนักพัฒนา หลวงปู่ทองรวยที่มีจิตเมตตา คุ้มครองนำพา ให้ทุกท่านมีสุขี ตั้งชื่อให้สถิตธรรมเสียงทอง สรพันมาร้อง มาด้วยใจสามัคคี อาจารย์คำกันได้ปรับปรุงเพิ่มฟู ประพันธ์ก่อนมอบสู่ สรภัญญ์จึงมีมา ขอฝากใจให้แฟนๆทุกท่าน แฟนสรภัญญ์ให้สุขสำราญเถิดนะ ทั้งชายหญิงกรรมการผู้ใดมา พ่อแม่ใจศรัทธา สรภัญญ์ขอขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ